โอ้ย
นี่กินแล้ว
ว่า
ออกแฝดสามจะออกแฝดสาม ตัวผู้สองตัวเมียหนึ่ง ออกเมื่อคืนนี้ จับกินนมหนึ่งตัวไม่ค่อยแข็งแรงตัวนี้ นี่ตัวผู้ พอปิด แสงก็มืดตึ๊บเลยมองไม่เห็นเปิดแสงหน่อย เอาใจใส่ แผลก็ดีจังเลย <laughs> ลูกชาย
ออกเนี่ยดู นี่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 เออจริงมาก
นั่นอะไรนะ เฮ้ยหน้าอกแม่นะไม่ใช่นม
กินผักเขาจะแข็งแรง
ตอนนี้ก็เริ่มทยอยออกมาแล้วประมาณสี่แม่นะคะ ตัวนี้ แม่นี้ให้ให้สามตัว ให้แฝดสาม ตัวนี้ก็กำลังรอคลอดอีกหนึ่งตัว แม่นี้เป็นแม่สาวนะคะท้องแรกให้เพศเมีย ตัวนี้ออกเมื่อวาน ออกเมื่อวันอาทิตย์ แม่นี้ออกวันจันทร์ตอนกลางคืน
โอ้ย แย่งกินนะ
ต่อไปก็แม่นี้อีกแม่หนึ่ง กำลังรอคลอด แม่นี้เป็นแม่แม่สาวท้องแรกให้เพศเมียเช่นกันออก ออกเมื่อคืนเหมือนกันพร้อมกับแม่ แม่แม่ออกแม่แฝดนั้น แม่แฝดสามนั้น ตอนนี้ออกตอนเย็น แม่แฝดสามให้ออกลูกตอนกลางคืน ตัวนี้ก็ใกล้คลอดละ ไหนล่ะ แม่นี้ แม่นี้ออกลูกเมื่อวันศุกร์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ออกเรียงกันมาเลย จะให้ลูกเพศเมีย ตุ๊กกี้ว่าไงจ๊ะออกมาไหนลูก นี่ก็ใกล้คลอดแล้ว ออกพร้อมกันปะเนี่ยฮะ ห่วงลูกมากเลย แผลตัวไหนเข้าใกล้ไม่ได้อะไรเข้าฟิตเข้า จริงๆเลย
ถ้าคนมันไม่ฟิตนะมันจะกัด
ดูว่าคนละซี่เลย แม่ก็ซี่นี้พ่อก็
อ๋อ
ซี่บอกคอแดงลูกออกมาจะเป็นซี่นี้ <laughs>
อืม อืม
ซ่องลุ้นนะให้ลูกซี่แบบนี้
มาทำค่าลากไฟ
วันก่อนก็ให้สีแดง มันใช้สีออกมาจืดๆหน่อย ตาน้ำตาล น้ำตาลน้ำตาลวันก่อนสีแดง นะนะ
โอ้ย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 ไปฟิตเขาอีกเขานอนอยู่เฉย
ดู ดูโอ้โห นะนะ ใครอยู่ไกลรัศมีรู้เข้าเข้าอะไรเขาฟิตหมดแหละ โอ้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 ฮ้อนฮ้อนฮ้อนโอ้ย มองไม่เห็น มืดมืดเอาจะมืดมืดหน่อย เออ ขันเหงือกเออ แล่งรักแพะวันนี้ไม่ไปโรงเรียน
คนหลังข้างล่าง
ป้อนนมแพะ
อ๋อลน นอนไงนอนหลัง
ปล่อยให้แม่เขานอนพักมั้งลูกแม่แพะป้อนพอละมันได้กินกันบ้างละตัวละนิดละหน่อยละ เออลอง
โอ้ย
นี่กินแล้ว
ว่า
บ้ายาแล้ว
คนละซี่กับแม่เลย อืม ไอตัวนี้ออกเมื่อวันก่อน <laughs> วันนี้วันอะไรวันพุธ พุธที่เท่าไหร่วะ วันพุธเดือนธันวาคมนี่วันที่เท่าไหร่หกอุ้ยเท่าไหร่วะ เจ็ดเหรอ พุธที่เจ็ดธันวา เฮ้ยยุ่งเหรอเขาไม่ใช่แม่เธอ <laughs>